อ่า
เข้าอ่ะ
เห็นหน้าใช่ไหม
ได้แล้ว
อ่าโอเคอย่างเงี้ย
เออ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 อย่างเงี้ย
เราเห็นหน้าแล้วก็
แค่เนี้ย
เออ
ดูกระดานด้วยเออ
อ่า
เอาเอาสักสิบแผ่น
อืม พิชาตินี่ไม่ได้ดั่งใจเลย
เออ
อะไรไม่ได้ดั่งใจ
ว่าแสดงว่า
เออพิชาตินี่ไม่ได้ดั่งใจเลยอืม
ไม่เคยถ่ายรูปคน
ชาตินี่ไม่ได้ดั่งใจเลย
โป๊ะเข้าไปอ้าว
ชาตินี่ไม่ได้ดั่งใจเลยนะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
อ๋อย
น้ำจิ้มหก
นี่นะหก
น้ำจิ้มหก
ไม่โคนนะไม่โคน
น้ำจิ้มหก
กดเข้าไป
น้ำจิ้มหก
บุกเข้าไป
น้ำจิ้มหก
ถ่ายถ่ายไว้สักสิบแผ่น
บุกเข้าไป
น้ำจิ้มหก
ถ่ายลูกเต๋าไว้สิบแผ่นมาไปให้นายกปราโมทก็ดู
น้ำจิ้มหกไอ เอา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 
ลุกเข้าไป
เอาน้ำจิ้มหกเอาน้ำจิ้มหกแล้วเอามามามา
ไปไหน
เอาน้ำจิ้มหก เอาดีเว้ยน้ำจิ้มหก
วับเข้าให้
เอาดีเว้ยน้ำจิ้มหก
จากหมดแล้ว
กินเข้าไป
เอา ดีเว้ยน้ำจิ้มหก
ลุกเข้าไป
เอาหนีดีกว่าเว้ย
หนีไปไหนหนีหนี
อ๋อลุกอะลุกก็ต้องหลบก่อนดีกว่า
หนีไปไหนจะหนีไปไหน
นึกว่าไม่ลุกโธ่ตกใจมาเลย อ้าวชิบหายหนีเลยกินสอง
อ้าวหาเรื่องแล้วเรา
เออให้สองนี้ก็จะเหลือ
หาเรื่องแล้วเรา
อืม
หนี
ทานดิ ทานดิ เฮ้ยหนีดิ
ทาน หนีไปไหนจะหนีไปไหน จะหนีไปไหน ลุกเข้าไป
หนีดิ
อาจารย์ชาติเมื่อยมือก็ปล่อยให้เสก็ถือมั่ง เดี๋ยวก็ไม่ได้ถือ
อ้าวทานดิ
ไม่ทาน
อ้าวที่หายแล้วไม่ทานก็ไม่ทาน
ให้ก็ถือมั่งเดี๋ยวก็ถือสายสิญจน์มาจะยุ่ง
ลุก
เออหลบดิแม่
ไม่ให้กิน
ไม่กินครับอ้าวชิบหายแล้ว ลุกดิ
หลบสิ
อ้าวชิบหายเลย จนเลยฮะ
ไอ้ก่อน
ลุกสิ
หลบสิ
ลุกสิ
หลบสิ
ทานตี เฮ้ยลุกต่อเลยฮะแม่เราก็แย่
ทาน เออเออไม่ดี ทานแล้วแน่ ถูกไว้ก่อน
อ้าวชิบหายแล้วเราก็ต้องบังไว้ก่อนนี่
บังได้หรือบังเสีย บุกเข้าไป
อ้าวชิบหายได้แล้ว
อ่า เสแล้วพามาแล้วเส เร็ว
ลุกไปที
หลบส
อ้าวทานอย่างนี้ต้องทานอย่างนี้ต้องทาน
ิ ทานตรงไหน
อืม
ทานตรงไหน
อะไร ลุกตี
หลบสิ
ทานดิ
อ้าวทานมันทาน
อ่ามา หนีดิ
นี่มา
ก็ดีไล่เลย
ทานซะเลยหนีมา
ทานตี หงายตี ผูกตี อ้าวบังได้เว้ย
บังได้หรือบังเสียลุก
หนีดิ
ลุก
หนีดิ
ลุก
หนีดิ หมดยัง
ยัง
เฮ้ยต่อเหลือเปล่าอ้าวนั้นหนีดิ ยืดนะกินเบี้ยนะ เสร็จอีกเว้ย ลุกจน
จ่ายเข้าเรือดีกว่า หยุดนะให้จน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 